พวกเราก็กำลังมาเข้าค่ายพักแรมคืนครับ ตอนนี้แม่งซุมอีหวายก็แดกข้าวอยู่ นี่แบบโอปอสัตว์ล็อกอีกเที่ย ก็เจอเด็กกินข้าว
โทรศัพท์พอดี อันนี้ของใครเนี่ยข้าวเนี่ย
เขากำลังจะผจญภัย
มา ไม่ไม่ต้องออก
เอ้ยอย่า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 เพิ่ง
ไม่ได้คุยอะไร
โอ้แต่กี้คลิปแม่งเปลวว่ะ
มึงเอามาทำไม เดี๋ยวเชี่ยอะไร
ผิดพลาดไง
โลกเอ็ด เยเอ็ดเอ็ดสุด
ไม่หอมว่ะ
แตก น้ำแตก พวกนี้เอาอะไรมาทากันอ่ะ เป็นเอียดได้อยู่น่ะ มึงเอ็ดกู
เย็ด
มึงเอ็ด ฟังแล้ว
เยี่ยน้ำแตกเอียว
โอ้
ตรงนี้แม่งเกิดเรื่องเหี้ยอะไรไม่รู้เราไปที่อื่นกันดีกว่า นี่คือ
มึงทำเหี้ยอะไร
มังกรครับ <laughs> นี่คืออมจ่อยครับ ตอนนี้พวกเราก็กำลังแคสการ
แค่ห้องเขาเรียกว่าอันนี้
การ นั่นแหละกูอยากเรียกว่าแคส <laughs> นั่นดิ
เฮ้ยมันจะอยู่ไหนวะ
ไอ้หมักเบียมหมักบ้าเนี่ยมันอยู่นั่นน่ะ
มันจะเหรอวะ
เพิ่งไปคุยเตี๋ยกันวะ เราด้วยดิ
บ้าไอ้เดี๋ยววะ
เออกูว่านั่นแหละ แม่งกล้องชัดว่ะ ถ้าจะเอาลง ยูทูบ
เดี๋ยวเอาไม้เขาด้วยเอา เอาสัตว์กันได้ไหมเขาเดี๋ยวจับต่อให้
ใจเย็น คุยเอ้ยบักบักบีเอ็มแม่งขัง
มาดูพวกห้องสองกินข้าวนะครับแม่งกินข้าวอย่างอร่อยอร่อย
เฮ้ยใครอยากกิน